สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่สามสิบนะครับเดือนสามนะครับเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับลาวสตาร์วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนำโชคให้ทุกทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกทุกท่านนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะก็กดติดตามก่อนนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่างๆนะครับ แนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านเฮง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 นะอ่าเอามาชมที่วันนี้ว่ามีอะไรมาฝากบ้างนะครับ วันนี้ก็มี ลาวสตาร์ของวันที่สามสิบนะครับเด่นหกเจ็ดแปดนะเน้นที่เจ็ดนะครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับส่วนแปดก็แปดเก้าเก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดแปดสามสามแปดนะครับ ตัวรองคือหกนะอืม หกนะครับ อืมตัวเน้น คือเจ็ดนะครับอืมรองแปดนะอ่าครับ จะรูดก็ได้นะครับจะวิ่งก็ได้เพื่อความปลอดภัยนะครับ หกเจ็ดแปดนะครับอืม อ่ามาชมซิเด่นเด่นเด่น เด่นหกเจ็ดแปดนะอืม หกเจ็ดแปด เน้นที่เจ็ดนะครับอืม ตัวรองคือแปดนะฮะจะรูดจะวิ่งก็ได้นะครับส่วนตัวรองนี่คือหกนะครับประมาณนี้ ส่วนชุดเน้นก็เน้นที่เจ็ดก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับส่วนแปดก็แปดเก้าเก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดถึงตัวนี้นะที่เหลือส่วนทางนี้คงจะเป็นตัวรองล่ะคิดว่านะครับ อ่าครับ ชอบส่วนตัวก็คือทางด้านนี้นะเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดลองหกก็ถ้าหกมาก็หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะครับ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ ของวันที่สามสิบนะครับสิ้นเดือนแล้วนะครับวันนี้เนาะ ครับก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้รับเงินเดือนด้วย อ่า ครับก็ขอให้ทุกท่าน รวยๆก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆลาวสตาร์มีทุกวันนะครับลาวสตาร์นะ อ่าลาวสตาร์จะมีทุกวัน จะออกเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับอืมประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ